กรรมและผลของกรรมมันมีคอร์รัปชัน กับใคร เป็นของทิพย์ทั้งสองฝ่าย กรรมดีก็เป็นของทิพย์กรรมชั่วก็เป็นของทิพย์ให้ผลไม่มีกาลไม่มีเวลา ทั้งโลกีและโลกุตระด้วย โลกุตระโสดาบันจะเป็นกรรมไหม จะเป็นเหตุไหม สกทาคามีจะเป็นกรรมไหมจะเป็นเหตุไหมอนาคามีจะเป็นกรรมไหมจะเป็นเหตุไหม จะเป็นเหตุเป็นกรรมเท่านั้นแต่เป็นเหตุเป็นกรรมที่ก้าวหน้า ไม่ใช่เป็นเหตุเป็นกรรมที่ถอยหลังเหมือนโลกิยะ จัดเป็นพืชหรือผลของพืชหรือไม่ จัดเป็นพืชเหมือนกันแต่เป็นพืชที่จะเจริญก้าวหน้า ผลของพืชก็จะเจริญไปตามกันกับพืช กับเหตุกับกรรม เพราะไม่ถอยหลัง รุดหน้า เหมือนพระจันทร์ในวันข้างขึ้น เครื่องทดสอบก็มีอยู่อีก ทุกๆชั้นของธรรมะ ถ้าเรายังสงสัยในพระพุทธธรรมพระสงฆ์อยู่ ว่าเป็นนิยายเฉยๆ ก็ให้ทราบเถิดว่า กรรมและผลของกรรมของเรายังหนักอยู่ ยังอ่อนอยู่การสร้างบารมีของเรา จงรีบสำเนียก ให้เห็น รีบรีบสำเนียกด้วยตนเองบ้างด้วยแต่ถามบ้างด้วยการฟังบ้าง สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการฟัง จินตามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการนึกคิดเทียบเหตุผล เหตุชั่วจะตายจะไปไปบัญญัติเอาผลดีมันก็ไม่ได้ เหตุอบายมุขทุกประเภท หรือมนุษย์ผู้ไม่รู้จักความหมายของเหตุ จะไปหวังเอาสุขกับอบายมุขมันก็เป็นไปไม่ได้ เครื่องทดสอบมีมากเหมือนกัน จิตใจของเรา ถ้าเห็นว่าอบายมุข ทุกประเภท นักเลงหญิงก็ดีนักเลงสุราก็ดีนักเลงเรื่องการพนันก็ดีคบคนชั่วเป็นมิตรก็ก็เหมือนกันเกียจคร้านทำงานในทางที่ชอบก็เหมือนกัน ว่าจะเป็นของเจริญพอที่จะเป็นที่อาศัยพึ่งพาอาศัยได้ในทางเจริญ ก็ให้ทราบเถิดว่า จิตใจของเรายังไม่รู้จักความหมายของพระพุทธศาสนาด้วย ไม่รู้จักความหมายของตนด้วย ไม่รู้จักเหตุผลในตนด้วย เป็นผู้เลือกเหตุเลือกผลไม่เป็นด้วย ไม่ขึ้นอยู่ในธรรมัญญตาเป็นผู้รู้จักเหตุ ไม่ขึ้นอยู่ในอัตถัญญุตาเป็นผู้รู้จักผล ธรรมัญญุตาเป็นผู้รู้จักเหตุเช่นรู้จักว่าสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งสุขสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ อัตถัญญุตาเป็นผู้รู้จักผลรู้จักว่าสุขเป็นผลแห่งเหตุอันนี้ทุกข์เป็นผลแห่งเหตุอันนี้ ธรรมอันนี้เป็นธรรมของพระโสดาบันไม่ใช่ธรรมของปุถุชนคนหนา แต่พวกเท่านี้แหละจะเดินไปสู่ความเจริญได้เหลือเหล่านั้น เป็นน้ำไหลไหลวนเป็นคนหลายใจ ต่ำกว่านั้นลงมา ศาสนาใดๆก็ตามลัทธิใดๆก็ตาม ถ้าอวดดีต่อ คำสอนของพระบรมศาสดาแล้ว ก็มีแต่บาปบวกบาปเท่านั้น ไปไม่รอดไม่เจริญ บาปบวกบาปไม่รู้ตัวอีกด้วย ผู้ใดหาอุบายเบียดเบียนหรือวางแผนเบียดเบียนพระพุทธศาสนา ในทางตรงและทางอ้อมก็ดี หรือทางลึกๆก็ตามทางตื้นๆก็ตาม เขาจะนับวัน บวกความชั่วของเขาตะพึดลงไปจิตใจของเขานับวันจะต่ำลงไป จะกล่าวตู่พระพุทธศาสนาทั่วทั้งไตรโลกธาตุนี่ก็ตาม พระพุทธศาสนาก็ไม่หวั่นไหวด้วย คำคำสอนจริงยังไงก็จริงอยู่อย่างนั้น ไม่ขึ้นไม่ลงกับผู้สรรเสริญ และไม่ขึ้นไม่ลงกับผู้ติเตียนเป็นจริงอยู่อย่างนั้นไฟก็เหมือนกัน ไม่ขึ้นไม่ลงกับผู้ว่าร้อนหรือไม่ร้อน มีธาตุยังไงก็เป็นจริงอยู่อย่างนั้น เรียกว่าความจริงไม่หนีจากความจริง ความจริงไม่หนีจากความจริงแบ่งออกเป็นสองความจริงไม่หนีจากความจริงในโลกีความจริงไม่หนีจากความจริงในโลกุตระ ความจริงไม่หนีจากความจริงในโลกุตระก็แบ่งเป็นสี่ขั้นจริงในพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ ความจริงในโลกีก็แบ่งออกเป็นสี่ มนุษย์ สัตว์ที่เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก นี่ก็ไม่หนีจากความจริงเหมือนกัน ธรรมดาอ่านว่าธรรมดา ธรรมดาในโลกีก็แบ่งออกเป็นสี่ขั้นเหมือนกัน สัตว์ที่เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ความจริงใดๆในโลกจะเสมอเหมือนความจริงในทางพระพุทธศาสนาเป็นไม่มีเลย สมาธิใดๆในโลกความตั้งมั่นของจิตของใจจะเสมอเหมือนสมาธิในทางพระพุทธศาสนาเป็นไม่มีเลย ความเห็นชอบใดๆในโลก จะเสมอเหมือนความเห็นชอบในทางพระพุทธศาสนาเป็นไม่มีเลย ทั้งอดีตด้วยทั้งอนาคตด้วย ที่ล่วงมาแล้วด้วย ทั้งที่กำลังปัจจุบันด้วยผูกขาดแล้วจองขาดแล้ว ธรรมใดๆในโลกจะเสมอเหมือน ธรรมของพระพุทธศาสนาเป็นไม่มีเลย สงครามใดๆในโลกจะเสมอเหมือนสงครามพระพุทธศาสนาเป็นไม่มีเลยสงครามพระพุทธศาสนาปราบกิเลสของตน ปราบทวนกระแส เรียกว่าศอกกลับหลังเข่าพ้อง ปฏิบัติทวนกระแสในทางพุทธศาสนา ทวนกระแสดูจิตดูใจของตน ว่าควรหรือไม่ควร พระพุทธศาสนาไม่เพ่งเพ่ง ไม่เพ่งคุณเพ่งโทษออกนอกถ่ายเดียว คุณก็ต้องเพ่งลงมาหาจิตใจโทษก็ต้องเพ่งลงมาที่นี้ เพราะผู้นี้เป็นผู้สร้างเหตุ เหตุเกิดทุกข์ก็ผู้นี้เป็นผู้สร้างขึ้น เหตุไปในทางสุข ก็ตนเป็นผู้สร้างขึ้นพระเจ้าไม่ได้สร้าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้แนะนำเฉยๆ ไม่ได้สร้างขึ้น เป็นผู้บอก เป็นแผนที่เฉยๆ ทั้งไปเห็นด้วย ทั้งรู้จักรสชาติของแผนที่ด้วย ทั้งได้ดื่มรสชนิดนั้นด้วย ทั้งรู้จักคุณและโทษด้วย ไม่ใช่พูดเฉยๆทางพระพุทธศาสนา เพราะมีพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีครบถ้วนแล้ว ทำเหล่าใดว่าทำอันตรายในทางพุทธศาสนา บุคคลผู้นั้นจะคัดค้านไปเสพทำเหล่านั้นเข้า ก็เห็นอันตรายจริงๆเหตุฉะนั้นพระบรมศาสดา จึงเปล่งสีหนาทในท่ามพุทธบริษัท ทศพลญาณสิบ สูไปจับถ่านไฟเดี๋ยวมันร้อนเนอะคล้ายๆยกอุทาหรณ์ตื้นๆ เพื่อนั้นจะโกหกพวกลมสักเพียงไหนก็ตาม เอ๊ะก็ผมไปจับดูถ่านไฟมันไม่ร้อนครับ ถ้านั้นผู้ผู้นั้นปฏิเสธก็ปฏิเสธที่เท็จ ทำเหล่าใด ที่บุคคลผู้เสพทำให้พาความเจริญ บุคคลผู้ไปเสพก็เจริญตามฐานะของตนจริงๆ เหตุฉะนั้นจึงคัดค้านธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาไม่ได้ ทุกยุคทุกสมัย ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นกฎธรรมตายตัว เป็นกฎเป็นกฎธรรมชาติของโลกุตระไม่ใช่กฎธรรมชาติของโลกี เพราะหนักไปในทางโลกุตระเน้นไปในทางโลกุตระ ในขั้งพระบรมศาสดา มีพระชนมายุอยู่ ถูกโจมตีเขา เขายิ่งโจมตีพระบรมศาสดายิ่งโจมตีพระพุทธศาสนาเท่าไรเขาก็ยิ่งเสื่อมลาภเสื่อมยศของเขาไปในตัวเขายิ่งบ้วนน้ำลายขึ้นฟ้าเพียงไหนหน้าเขาก็ยิ่งเปียกเพียงนั้น เขายิ่งขว้างปาค้อน ใส่ต้นเสา หรือหินดานหรือหน้าผาแล้วก็ยิ่งกระเด็นถูกหน้าเขา ตัวของพระบรมศาสดาก็ไม่ได้สาปแช่ง ผลของกรรม บันดาลเขาเอง บาปไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้าสร้างไว้ บุญไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้าสร้างไว้ธรรมชาติของธรรมประจำโลกอย่างนั้น มรรคผลนิพพานก็ไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้าสร้างไว้ ก็ไม่ใช่พระบรมศาสดาสร้างไว้เป็นเพียงรู้จักหนทางและที่บอกเฉย ธรรมเกิดก่อนพระบรมศาสดาทุกๆพระองค์ ศาสนาพราหมณ์จะเกิดก่อนพระพุทธศาสนาก็ตาม แต่ศาสนาพราหมณ์ไม่มีในพระโสดาบันไม่มีสกทาคามีไม่มีอนาคามีไม่มีพระอรหันต์ พราหมณ์ที่พวกถือว่าตายแล้วเกิดก็มีคติเป็นสอง เกิดเคยเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องเป็นมนุษย์อยู่อย่างนั้น นี่ นี่นิกายหนึ่ง นิกายหนึ่งเกิดเป็นมนุษย์แล้วสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามกรรมที่ตนทำไม่ดี และที่พราหมณ์จำพวกนี้เข้ากับพระพุทธศาสนาได้บ้าง และที่ของพราหมณ์อีก ถือว่าตายแล้วศูนย์ ก็เป็นสองนิกายอีกจำพวกหนึ่งถือว่าศูนย์บางสิ่ง จำพวกหนึ่งถือว่าศูนย์โดยประการทั้งปวง พวกที่ศูนย์โดยประการทั้งปวงนี่เอง ไม่ใกล้พระพุทธศาสนาพวกที่ศูนย์บางสิ่ง แต่บาปบุญคุณโทษทำแล้วไม่ได้ศูนย์ พวกนี้ เข้ากับพระพุทธศาสนาได้บ้าง เช่นศีลห้าประการก็เข้ากับพระพุทธศาสนาได้ พระเยซูเดิมของท่าน ท่านมีกรรมบทสิบ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม แต่พอท่านล่วงลับไปแล้ว ก็มาดัดแปลงของท่านเป็นนิกายหนึ่งอีก ถือว่าฆ่าสัตว์ได้บุญ ฆ่าสัตว์ให้มันไป สู่ไว้สุขในสวรรค์ เพื่อให้มันไปสวรรค์ นิกายอันนี้เป็นนิกายที่สองมาดัดแปลงคำสอนของท่าน แต่พระเยซู ต้นเดิมแท้ ท่านก็ไม่ได้อวดดีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่นิกายผู้มานับถือมาดัดแปลงต่างหาก นี่นั้นสร้างกล่าวตัวว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูอีกด้วย มันก็ไปกันใหญ่ ให้เขาไป เราไม่สงสัยว่าศาสนาใดๆจะมา เหยียบย่ำพระพุทธศาสนาได้หรอก เพราะเราไม่สงสัย ที่จะมีผู้เคารพนับถือก็ตามไม่มีผู้เคารพนับถือก็ตาม ผลของกรรมเป็นพยานของพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ผู้ที่เขาถือว่ามันมีบุญมีบาปผลของกรรมของเขาก็มีอยู่แต่เขาไม่รู้ตัว ผู้ที่เขาถือว่าตายแล้วสูญโดยประการทั้งปวงเลยบาปไม่มีบุญไม่มีนั่น ความจริงไม่ได้เป็นดังความเห็นของเขา เป็นความเข้าใจผิดของเขาเฉยๆความจริงไม่หนีจากความจริงก็ต้องตามสนองอยู่อย่างนั้น เราเดินไปเราไม่รู้ว่าเงาไปด้วยแต่ว่าเงาก็ไปด้วย ผลของกรรมยิ่งเป็นเงาละเอียดกว่านั้นอีก ไม่มีใครสอบหาเห็นมีพระสมมาพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวสอบหาเห็น จึงยอมเคารพธรรม สัทธัมโมคลุกาตโบ จึงสอนให้ละชั่วทำดีไปเสมอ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  เท่าที่สามารถจะทำได้ จึงสอนว่า มีต่ำมีสูงมีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์มีปู่ย่าตาทวดมีท่านผู้มีคุณ คุณวุฒโธวัยวุฒโธ มีคุณเป็นลำดับ แล้วมองดูภายนอกก็มีคุณเป็นลำดับเหมือนกัน แผ่นดินก็มีมีประโยชน์ต่างกัน ต้นไม้ก็ยังมีต่ำมีสูงที่ดินก็ยังมีที่ราบและที่ต่ำที่สูง ที่ต่ำมากก็คือทะเลที่สูงมากก็คือภูเขา ธรรมะก็ต้องมีต่ำมีสูงเหมือนกัน พุทธชนคนหนา ผู้ที่คัดค้านพระพุทธศาสนาเป็นของเท็จของไม่ดีเท่าศาสนาอื่น ก็คือหลับตาคัดค้าน หลับตาและอวดสนเข็มอีกด้วย นักปราชญ์ที่ท่านรู้แล้ว ท่านขี้เกียจคัดค้านท่านก็ไม่ขี้ท่านก็ไม่คัดค้านเพราะไม่มีประโยชน์ท่านผู้คัดค้าน ไม่มีประโยชน์ ท่านผู้ฟังอีกด้วยเพราะเสียประโยชน์ทั้งสองทาง ไม่ใช่ท่านจนจนมุม เราไปเทน้ำรดหลังหมา หมามันไม่รับไว้มันสลัดออก เอาไปเทน้ำใส่คุรั่ว หรือใส่ภาชนะที่มันไม่มีก้นรับ แต่ภาชนะมันไม่เป็นบ้าผู้เทมันเป็นบ้า เหตุฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงรอบคอบในการสั่งสอนไม่มีใครจะเทียมถึงได้ ผู้มองเห็นด้วย อินทริโยปริยัติยาความหย่อนและยิ่งแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลายพระบรมศาสดาก็รู้ ชานากิเลสังทิยา สัตว์ทั้งหลายออกจากฌานพระบรมศาสดาก็รู้ กำลังเข้าอยู่ในฌานพระบรมศาสดาก็รู้ เหตุฉะนั้นการเทศนาของพระบรมศาสดา จึงไม่เสีย ในหมู่ตั้งร้อยตั้งพันคนถ้าสามารถจะถึงพระโสดาบันคนใดคนหนึ่ง องค์ท่านก็เสด็จไป จะพวกอื่นไม่ถึงก็ตาม วิชาพรหมโลกไม่ได้ยากพระบรมศาสดา คุยใส่เขา เพียงเรื่องสายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นก็เป็นวิชาพรหมโลก วิชานรกก็ไม่ยาก ประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นก็ถึงนรก ประมาทบุคคลที่เขาทำไม่เป็นธรรมนั่นท่านไม่ได้ว่า ผู้ที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมก็ประมาทไปหมดถือว่าศาสนาพุทธไม่มีค่า นั่นแหละสร้างมหาเวจีนรกลกอยู่ที่จิตใจของตนลกจนไม่มองเห็น สิ่งที่ดีได้ชั่ว โดยอุบายที่ชอบ ตายภาวนาภาวนาพุทโธไปเกิดในพรหมโลก ตายคาภาวนา ระลึกถึงผี ไปเกิดในนรกไปเกิดเป็นเปรต